วิชาโปรแกรมกราฟิกสำหรับการออกแบบเว็บไซต์ หน่วยที่ 4 การออกแบบกราฟิกสำหรับเว็บไซต์ ความหมายของกราฟิกนะการออกแบบภาพกราฟิก การออกแบบแบนเนอร์ การกำหนดสีพื้น การวาดกรอบสี่เหลี่ยม การใส่รูปภาพและรูปร่าง การพิมพ์ตัวอักษร การออกแบบโลโก้และภาพประกอบ อันนี้คือสาระเรียนรู้ในหน่วยที่ 4 นะครับ ปัจจุบันมีการใช้เว็บไซต์เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์เป็นจำนวนมาก เพราะจะเป็นการเผยแพร่ผลงานของหน่วยงาน บุคคลหรือการทำธุรกิจ ซึ่งทั้งหมดจะต้องใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกช่วยในการออกแบบ โดยสื่อที่สร้างนั้นจะสามารถสื่อความหมายได้ตรงตามที่ผู้สื่อสารต้องการและน่าสนใจยิ่งขึ้น โปรแกรมที่นิยมใช้ในการออกแบบกราฟิกก็คือโปรแกรม Adobe Photoshop และทางนี้ยังมีเว็บไซต์ที่ให้บริการเกี่ยวกับรูปภาพที่สามารถนำมาใช้ประกอบในการสร้างเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดี มาดูความหมายของกราฟิก กราฟิกก็คือหมายถึงศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งใช้สื่อความหมายด้วยเส้น สัญลักษณ์ รูปวาด ภาพถ่าย กราฟ แผนภูมิ การ์ตูนนะเป็นต้น เพื่อสามารถสื่อความหมายข้อมูลได้ถูกต้องตรงตามที่ผู้สื่อสารต้องการ การออกแบบภาพกราฟิกแบบแบนเนอร์นะฮะโดยโปรแกรม Adobe Photoshop เนี่ยประเภทแบนเนอร์หรือเว็บแบนเนอร์คือภาพโฆษณาที่อยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆ จะมีหลายขนาดที่ต่างกัน แบนเนอร์นั้นต้องออกแบบให้มีความน่าสนใจ ดึงดูดสายตาจากคนที่เข้ามาดู เพราะเวลาที่มีคนเข้ามาดูเว็บไซต์จะกวาดสายตาโดยรอบแบนเนอร์ จึงผ่านสายตาคนดูไม่นาน ถ้าแบนเนอร์ไม่น่าสนใจก็จะโดนมองผ่านข้ามไป แบนเนอร์มีหลากหลายขนาดแต่ขนาดที่เหมาะสมและได้มาตรฐานของแบนเนอร์มีดังนี้นะแบบ billboard banner ก็จะเป็น 728คูณ90 พิกเซล แบบจัตุรัสก็มีนะ 300คูณ250 พิกเซล <coughs> แบบ Skyscraper นะเราเรียกว่าแบนเนอร์ลอยก็ขนาด 160คูณ600 พิกเซล หน้าปก Facebook ก็ประมาณ 828คูณ315 พิกเซล ขนาดพวกนี้ไม่ตายตัวนะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมหรือความพึงพอใจของเรา ว่าเราจะออกแบบประมาณไหนแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราใช้นอกเหนือจากนี้ก็คงไม่แตกต่างกันมากนักหรอกครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมรูปภาพไว้นะ รูปภาพไว้ 6 รูป A1 กับ A2 เนี่ยเราจะใช้กับแบนเนอร์ที่ 1 B1 B2 ใช้แบนเนอร์ที่ 2 C1 กับ C2 นี่เราใช้แบนเนอร์ที่ 3 รูปภาพที่เอามาเนี่ยก็จะเป็นภาพโปร่งใสทั้งนั้นเลยนะก็คือเป็นไฟล์ PNG ก็จะก๊อปส่วนใหญ่ก็จะก๊อปคัดลอกมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อ PNGE PNGX นะครับ เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งตัดต่อไป <coughs> แล้วภาพพวกนี้ไม่เสียตังค์ ทีนี้เราก็จะลงมือปฏิบัติแล้ว เราจะเข้าสู่โปรแกรม Adobe Photoshop อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 2021 ล่าสุดนะ <coughs> ณตอนนี้ อพอเราเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏหน้า Welcome to Photoshop ก็เราก็คลิกที่ Create New นะคลิกตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร Let's start something new นะตัวนี้ก็จะเป็นพวกที่มีอยู่เดิมให้เลือกนะครับ หรือที่เราสร้างเขาก็จะบันทึกไว้ เราก็มาเลือกได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดนะการกำหนดชื่อเลยก็ได้หรือกำหนดภายหลังก็ได้กำหนดขนาดนะกำหนดขนาดของเว็บไซต์ทีนี้เราจะกำหนดเป็นความกว้างเท่ากับ 900 คูณ 300 พิกเซลนะความละเอียด resolution ความละเอียด 72 พิกเซลต่อนิ้ว เป็นโหมด RGB color นะใช้ 8 บิต พื้นสีขาว คลิกที่ปุ่ม create ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาของเว็บจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาของโปรแกรม Photoshop ก็จะเป็นแถบเมนูแบบ option bar อันนี้เป็น toolbar และกล่องเครื่องมือ อันนี้ก็จะเป็น panel ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพื้นงานนะครับ work area ตรงนี้ เราจะกำหนดสีพื้นก่อนนะ เราคลิกที่จุด 3 จุดนะ ในเวอร์ชันนี้จะคลิกที่ตรงนี้แล้วก็จะมีสีเพิ่มให้มา เอ้ย มีเครื่องมือให้เลือกเยอะแยะเลย เพิ่มขึ้นเติมขึ้นมา เราก็เลือกคลิกที่ Paint Bucket Tool แล้วก็คลิก แล้วเราก็มาเลือกสี foreground แล้วคลิก foreground background นะเราคลิกที่ foreground ปุ๊บ ก็จะขึ้นสีตรงนี้เราก็เลือกเอา เราคลิกจุดตรงนี้นะแล้วก็คลิกที่โอเค แล้วก็มาคลิกที่พื้นนะรูปเมาส์จะเปลี่ยนเป็นถังสี พอคลิกเสร็จก็จะปรากฏสีตามนี้ ต่อไปเพื่อให้แบนเนอร์ของเรามีมิตินิดนึง เราก็จะวาดกรอบสี่เหลี่ยมนะเราก็เพิ่ม layer คลิกที่ปุ่มที่ชื่อ create new layer นะก็จะมี layer หนึ่งขึ้นเพิ่มอัตโนมัติ layer ปกตินี่มี layer background ซึ่งเราเทสีไปแล้ว เราเพิ่ม layer ก็จะเพิ่ม layer หนึ่งให้นะเราก็ไปคลิกที่เครื่องมือนะ rectangular marquee tool นะพอเราคลิกเสร็จปุ๊บ เราก็มาลากกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ปึ๊บแล้วเว้นขอบไปนิดนึง พอเราลากกรอบสี่เหลี่ยมเสร็จปุ๊บ เราก็มาคลิกเมาส์ข้างขวานะพอคลิกเมาส์ข้างขวา เราก็เลือกคำว่า stroke นะเราเลือก stroke เราก็กำหนดเลยว่าความกว้าง 5 พิกเซล สี color ถ้าเรากำหนดสีขาวเราก็เลือกสีขาวไปนะเราก็มาเลือกสีขาว ถ้าสีขาวล้วนๆก็จะเป็น F หมดนะ <coughs> เสร็จแล้วเราก็คลิกที่โอเคปึ๊บ เดี๋ยว ตรงนี้ก่อน คลิกที่โอเค พอคลิกที่โอเคเสร็จแล้วก็จะมากลับมาหน้านี้เห็นไหมพื้นสีก็จะเป็นนี้เราคลิกที่โอเคครั้งก็จะขึ้นเส้นกรอบแบบนี้ กด Ctrl D เส้นประก็จะหายไป ได้ละต่อไปเราจะเอารูปภาพมาใส่ นะการใส่รูปภาพรูปร่างที่เอารูปภาพใส่คลิกที่มือไฟล์คลิกที่ Open นะเราคลิกที่ Open เสร็จแล้วเราก็ไปคลิกที่รูปที่เราต้องการในที่นี้คือ A1 เราคลิกที่ Open ก็จะปรากฏไฟล์รูปภาพขึ้นมา1รูปเห็นไหมอันนี้เป็นไฟล์ที่เรา เป็นแบนเนอร์ก็คือไฟล์แรกที่เราทำกรอบไว้นะ อันนี้ ก็เราเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ image size ก่อน นะพอสังเกตตรงนี้มันจะมีขนาดเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ 16% แสดงภาพใหญ่มากเลย นะเราก็จะไปกำหนดเมนู image size กำหนดขนาดของรูปในที่นี้เท่ากับ300คูณ200ถ้าตรงนี้มีการเชื่อมโยงตรงนี้ถ้าเราปรับความกว้างความสูงก็จะปรับให้อัตโนมัติแต่ถ้าเราคลิกตรงนี้ไม่ให้เส้นเชื่อมโยงหายไปเราปรับ ก็ภาพก็จะไม่สมดุลนะแต่ถ้าเราจำเป็นเราก็จะใช้ไป คลิกที่โอเค เห็นไหมครับ 100% ก็ขนาดปกติขนาดนี้ละ แล้วเราก็ไปคลิกที่รูปเครื่องมือสี่เหลี่ยมลากกรอบคลุม นะครับ เพื่อที่เราจะคัดลอกไป edit copy นะแล้วเราก็ไปคลิกที่ banner 01 ตรงนี้นะที่เราต้นเป็นพื้นไว้อยู่แล้ว พอเราคลิกเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้ เราก็คลิกที่เมนู edit แล้วก็ paste แล้วก็วาง รูปก็จะมาปรากฏตรงนี้ พอมาปรากฏเสร็จปุ๊บเราก็จะย้ายตำแหน่งเราเอามาไว้ตรงนี้เราก็ไปคลิกที่รูปเครื่องมือตรงนี้ก่อน move to นะ move to แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะบริเวณรูปภาพแล้วเราก็เลื่อนมาตำแหน่งที่ต้องการก็เสร็จ ถ้าเราต้องการย่อขยายแล้วก็กด Ctrl T นะหรือเมนู Edit Free Transform นะ หรือ Ctrl T ก็จะย่อขยายได้อีกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไป เราก็เพิ่ม layer นะเพิ่ม layer อีกก็ได้นะเพื่อที่เราจะเอารูปมาวางอีกอันหนึ่งพอเพิ่ม layer เสร็จปุ๊บ เราก็เอาละเราจะวาดรูปร่างบ้างละเนาะเราต้องเพิ่ม layer ก่อนนะ พอเพิ่ม layer เสร็จทางที่ดีเราควรเพิ่ม layer มันจะเวลาเราแก้ไขจะได้ง่ายนี่คือข้อดีของการเพิ่ม layer นะ คลิกรูปเครื่องมือวงกลม นะแล้วก็วาดลงไป เสร็จแล้วเราก็เทสี นะ เทสีในที่นี้เทสีขาวนะครับ เห็นไหม เราก็สลับ layer ให้ layer วงกลมเนี่ยไปอยู่ด้านล่าง layer ของรูปภาพนะครับคือไปอยู่ด้านหลังของรูปภาพนะเราย้ายตำแหน่ง layer ได้ นะก็จะออกมาลักษณะนี้สวยงาม พอเสร็จแล้วกด Ctrl D เส้นประก็จะหายไป แล้วก็จะได้รูปแบบนี้ พอได้ไหม พอได้นะค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำไป บางคนมีพื้นฐาน Photoshop อยู่แล้วก็ยิ่งง่ายใหญ่นะ ต่อไปเราก็จะไปเอารูปภาพมาวางไว้อีกรูปมุมนี้ ภาพก็ไฟล์ Open เสร็จแล้ว Copy มาวางไว้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นพื้นหลังโปร่งใสเช่นเดียวกัน นะก็เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเราพิมพ์ตัวอักษร คลิกที่เครื่องมือ Type Tool ตรงนี้นะ หรือ Horizontal Type Tool ก็คือพิมพ์ตัวอักษรแบบแนวนอน เสร็จแล้วเราก็มาลากกรอบสี่เหลี่ยม กดเมาส์ค้างไว้ลากกรอบสี่เหลี่ยม มันจะขึ้นตัวภาษาอังกฤษขึ้นมาให้ นะ แล้วก็กดแป้น delete ไป พอกดแป้น delete ตัวอักษรทั้งหมดก็จะหายไป เราก็จะเริ่มลงมือพิมพ์ แล้วก็พิมพ์ข้อความ give drink เสร็จแล้วเราอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์นะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนขนาดก็ทำแถบสีคลุม นะ แล้วเราก็ไปกำหนดที่ Option Bar ตรงนี้เห็นไหมเลือกฟอนต์จะเอาฟอนต์แบบไหน นะตัวหนาตัวบางตัวปกติ regular ฟอนต์ขนาดไหนเราก็ไปกำหนด เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้นะย้ายตำแหน่งก็ได้ นะเสร็จแล้วเรา double click อยากให้ตัวอักษรมีเงา นะ double click ที่ layer font นะครับ ฟอนต์เนี่ยเวลาเราพิมพ์เนี่ยจะเพิ่ม layer ให้อัตโนมัติเนาะพอคลิกเสร็จก็เพิ่ม layer นะ double click ก็จะขึ้น layer style ขึ้นมาให้เราก็เลือกรูปแบบเอา นะว่าจะเอารูปแบบไหน ในที่นี้เราเลือกแบบ stroke ก็คือจะมีให้มีเส้นขอบ นะเลือกสีของเส้น เลือกขนาดของเส้นเสร็จแล้วก็คลิกที่โอเค ก็จะปรากฏเห็นไหม ก็จะปรากฏแบบนี้ เราต้องการหมุนเอียงก็เอาเมาส์มาวางไว้ตรงมุม นะย่อขยายก็ได้ แต่ถ้าเป็นมุมโค้งเนี่ยก็คือเกี่ยวกับหมุนแล้วก็หมุนเห็นไหมวางเสร็จกด enter ก็จะได้รูปแบบนี้แบนเนอร์ที่ 1 ก็จะได้แล้ว แล้วก็ไฟล์แล้วก็เซฟเสียนะครับ ถ้าเซฟปกติเนี่ยไฟล์จะเป็นไฟล์ PDF นะก็คือเอามาแก้ไขได้ นะครับเราคลิกปุ่มเซฟไป คลิกที่โอเคแต่ถ้าเราต้องการบันทึกไปไว้ไปใช้ในเว็บไซต์นะ คลิกที่เมนูไฟล์แล้ว export export แล้วก็เป็น save for web นะ save for web เราก็คลิกไป เราก็เลือกรูปแบบในที่นี้ถ้าไปใช้เป็นภาพแบนเนอร์ง่ายๆแบบนี้เราก็ใช้ไป GIF ก็ได้นะครับ จะ GIF หรือ JPEG ก็ได้แล้วแต่เรา แต่ในนี้เราจะเลือกแบบ GIF กันแล้วกันนะครับ เอาไปใช้ เสร็จแล้วก็เนี่ยเรามาเลือกตรงนี้ก็ได้อีกนะ เราเลือกเป็น JPEG ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกเปลี่ยนกลับไปกลับมาก็ได้นะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม save ในนี้ save เป็น JPEG นะเป็นแบนเนอร์ JPEG แล้วก็ เลือกปึ๊บโอเค เสร็จแล้วก็บันทึกเห็นไหมไฟล์เป็น JPEG เสร็จแล้วคลิกปุ่ม save คลิกที่โอเค เราก็เก็บไว้ในแบนเนอร์ของเราก่อนนะ เก็บไว้ในแบนเนอร์ของเราเตรียมพร้อมที่จะไปใช้ในเว็บไซต์ ก็จะเซฟได้ เราก็ทำให้ครบ 3 อัน นะ ให้นักเรียนทำให้ครบ 3 แบบเลย แบบที่ออกไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เราก็ไป ลอง Image ใช้จินตนาการหรือใช้ Image ความคิดสร้างสรรค์ของเราออกแบบเองก็ได้ ก็ออกแบบให้ครบ 3 แบบ นะในที่นี้เราจะทำเรื่องของเว็บไซต์เกี่ยวเรื่องของเครื่องดื่ม นะที่เราตั้งชื่อว่า Gift Drink ก็คือ Gift ก็คือชื่อคนชื่อของขวัญ นะแล้วก็ Drink ก็เอาชื่อของขวัญมาเป็นภาษาอังกฤษชื่อ Gift Gift Drink เป็น ร้านเครื่องดื่ม ชื่อของขวัญนะครบ3อัน โอเค ก็เรียบร้อย ต่อไปเป็นโลโก้บ้าง <coughs> ภาพโลโก้นี่เป็นจุดสำคัญส่วนหนึ่งของเว็บไซต์เหมือนกันนะ ผู้ชมจะมองเห็นโลโก้เนี่ยในทุกเว็บเลย นะ แล้วก็ รวมไปถึงถ้าผู้ชมนำชื่อแบรนด์หรือบล็อกไปค้นหาใน Google ก็จะพบโลโก้เป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเป็นอย่างมากที่ต้องเน้นเรื่องความคมชัด ซึ่งต้องใช้ไฟล์ที่ไม่ถูกบีบอัดมากนัก เช่น PNG หรือ SVG แต่ถ้าหากโลโก้ของเว็บถูกวาดด้วยเวกเตอร์ แนะนำให้ใช้ SVG ก็ได้นะครับ จะทำให้ไฟล์ขนาดเล็กไปพร้อมกับคุณภาพที่คมชัด ตัวอย่างแบบโลโก้อันนี้เป็นแบบง่ายๆนะแล้วอันนี้จะเป็นเมนูเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราออกแบบก็จะคล้ายๆแบบนี้ นะ หรือแบนเนอร์แล้วก็จะมีเมนู ส่วนการออกแบบภาพประกอบบทความจะเป็นคอนเทนต์ที่ผู้ชมต้องใช้เวลาโหลดมากที่สุดบนเว็บไซต์ จึงควรจะใช้นามสกุล JPEG หรือ GIF เท่านั้น <coughs> แต่ถ้าเป็นพื้นโปร่งใสก็ใช้ PNG สำหรับขนาดความกว้างขึ้นอยู่กับเนื้อหานะว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่ นะครับเราก็ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปสินค้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะ ในเรื่องของภาพประกอบ เห็นไหมภาพประกอบแบบนี้ก็ได้ โอ้โหน่ารับประทานจริงๆนะ ก็ ไปลงออกแบบฝึกหัด ทดสอบนะ ทำแบบฝึกหัด แล้วก็หัดออกแบบ แบนเนอร์ออกแบบโลโก้ออกแบบ ภาพประกอบโดยใช้ Adobe Photoshop นะครับก็จบหน่วยที่ 4 เพียงนี้ <coughs> จบหน่วยที่ 4 เพียงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวก็ เป็นหน่วยที่ 5 ก็จะเริ่มเข้าสู่ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ละเราเอารูปพวกแบนเนอร์มาใช้เอารูปภาพประกอบมาใช้ภาพโลโก้มาใช้ นะครับเดี๋ยวพบกันหน่วยที่ 5 นะครับสวัสดีครับ